สัยคนรวย นิสัยคนจน มีความแตกต่างกันอย่างไรคะ อยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมคนรวย เขาถึงรวยจัง แต่คนจนทำไมต้องจน ต้องจนคนรวยกับคนจน ต่างกันอย่างไร ต่างกันที่นิสัยค่ะ นิสัยและความคิดหรือ mindset ของแต่ละคน หลายๆคนอยากรวย แต่เรามาดูว่านิสัยของคนรวยเขาทำอย่างไร ข้อที่หนึ่ง นิสัยของคนรวยนั้นเขาจะชอบอ่านหนังสือค่ะ อ่านหนังสือ อ่าน เขาจะชอบอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาความรู้อยู่ตลอดเวลา ให้ทันโลก ให้ทันเหตุการณ์ โดยเฉพาะเขาจะต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองและนำไปพัฒนาบริหารงานของเขาให้ดียิ่งขึ้น เขาจะอ่านหนังสือ พัฒนาตัวเอง นิสัยเศรษฐีก็เลยเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แต่ถ้าเป็นคนจนก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมากมาย แค่เรียนจบตามที่กระทรวงเขากำหนด จบป หก หรือมสาม ออกมาแล้วก็มาทำงาน ทำงาน ตามใจของตัวเอง ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมาย มีพออยู่พอกินก็เพียงพอแล้ว นิสัยของคนรวยนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่โทษ ไม่โทษดินฟ้าอากาศ ไม่โทษสิ่งแวดล้อม ไม่โทษคนอื่น เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะวิกฤตเศรษฐกิจ เขาจะค้นคว้าและศึกษาเพื่อจะหาแนวทาง หา how to เพื่อจะแก้ปัญหาชีวิต หรือว่าแก้ปัญหาอุปสรรคในการทำงานของเขาให้ดียิ่งขึ้น เขาไม่ได้ไปโทษดินฟ้าอากาศ หรือว่าหรือว่าไปโทษคนอื่น ส่วนถ้าเป็นคนจนก็จะเป็นโทษดินฟ้าอากาศ โทษโชคชะตา โทษอะไรหลายๆอย่าง ที่คิดว่ามันทำให้เขาเป็นเช่นนั้น เช่น เขาอาจจะบอกเขาไม่มีเงินเขาเป็นหนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี หรือฝนแล้ง น้ำท่วม ข้อที่สามก็คือเศรษฐีเขาจะยึดมั่นเกี่ยวกับเวลา ก็คือเขาเห็นเวลานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองค่ะ เวลาเขาจะทำอะไร เขาก็ต้องรีบมีการบริหารเวลา มีการบริหารเงินให้ถูกต้อง เศรษฐีเวลาเขาจะไปเจรจางานแต่ละครั้งเขาก็คือนั่งเครื่องไป ไปเจรจาเสร็จก็นั่งเครื่องกลับ ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งหลังขดหลังแข็ง นะคะไปรถประจำทางเป็นวันหรือว่าเป็นคืนกว่าจะเสร็จนะคะก็จะเสียเวลาแทนที่เขาจะเอาเวลาส่วนนั้นไปบริหารธุรกิจของเขาให้ดียิ่งขึ้น นี่แหละค่ะ จะมีการบริหารเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มีการ เขียนรายรับรายจ่าย เพื่อจะได้รู้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ เงินออกเท่าไหร่ และเขาก็จะ บริหารการเงินของเขาให้ใช้จ่ายได้เพียงพอค่ะ รู้ว่า เศรษฐีเขามีลักษณะแบบไหน เราอยากจะเป็นเศรษฐีไหมคะ ถ้าอยากเป็นเศรษฐีต้องเอาฝึกนิสัยของเขาให้เกิดขึ้นกับตัวเราให้ได้ ใครคิดว่าเราทำได้กดหนึ่งค่ะ ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นเศรษฐีกันในเร็ววันนะคะ ค่ะ เพจครูถา online make over สอนภาษาไทยและแรงบันดาลใจค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ